สองกระทรวง หนึ่งอนาคต ด้วยความมุ่งมั่นและการทำงานร่วมกัน ทำให้งานอุตสาหกรรมแฟร์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีนี้ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์สถานที่แห่งความพร้อมพรั่งไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน Good Price สหพัฒน์ช่วยค่าครองชีพไทยโชว์เคส สินค้าดีโชว์ศักยภาพ Best Choice รถที่ใช่ ดีลที่ชอบ High Quality ช็อปของดีมีมาตรฐาน นอกจากนี้ยังมีงานวิ่งโอโซนรัน คอนเสิร์ตจากศิลปินมากมาย นี่คือพื้นที่แสดงศักยภาพที่ทุกคนมีโอกาสเติบโต ประเทศไทยที่แข็งแกร่ง และประเทศไทยที่ดีกว่าสำหรับเราทุกคนอย่างแท้จริง แล้วพบกันที่งานอุตสาหกรรมแฟร์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รถไฟอุตสาหกรรมนำความสุขสู่คนไทย